โอ้ my god โอ้พระเจ้า
มันไม่กดด้วยมาเดี๋ยวโดน วอลแคนครั้งแรกของคิวเนี่ยของแคนกูเอาจริง
ไอ้เหี้ย
ลืมซื้อย่ากูลืมเปิดใน
กูเคยแพ้มาแล้วรอบนึง
Okay, let's go.
อ้าว ใครเอาซองวะ
มึงแน่ใจนะว่ามึงถือซอง
กูหยิบผิดลืมเปลี่ยน
Thank you เว้ย เขียน
เฮ้ยยาวเสริมหน่อยยาว ไหนเสริมยาวหน่อย ไอ้ไหนเสริมยาวหน่อยยาวไหม
ยาวใช่ปะ
ยาวมีตัวนึง ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
กูยิง แต่เจ็บตัวนั้นเจ็บโดนกูยิงกลางแล้วยาวตัวนั้นเจ็บตัวนั้น
โอ้
เอาไอ้สัตว์
ย อะไรวะตัว
เอาแคนกูไอ้แค่สองดอกหยุดหลุด
ไอ้เย็ดเปรต
All right, let's move out.
ไอ้เย็ดเปรต นี่ไงเนี่ยโหเป็นตัวสุดท้ายของทีม แล้วทำไมกูต้องเตะด้วยตัวทีมด้วยวะเนี่ย ของจะเทพ
เฮ้ยโอ้โห
โอ๊ะ
แกเรายังไม่ตายเลยแกเราไม่ตายเลย มาลุมมันลุมโซม เอามันให้ตาย
เดี๋ยวเนี่ย เอ้า What the fuck <laughs> มีคนโยนควาย มีคนโยนควาย
Double kill.
นะ
เพราะใคร
บอกไงดูสองตัวเว้ย
ขอโทษครับ คุณเก่งกว่าผมครับ
All right, let's move out.
ดูถูกเสนาไปแล้วไอ้แบบ
มึงชอบเล่นแท่นกันใช่ไหม
ยศน้อยเดี๋ยวฝีมือเยอะมายาวมันเข้ามายาวเร็ว
ชอบเล่นแท่นกันใช่ไหมชอบเล่นแท่นกันใช่ไหม วางแท่นให้เลย เร็วๆเราต้องรีบวน
ไอ้สัตว์ตาย เอาเปิดสองมุมเหรอ
เฮ้ยมันปรับมุมมองอยู่ใช่ปะเคลียร์ให้กูหน่อย
มันอยู่ฐานตัวนั่งอยู่ ฐานตัวนึง ฐานมีตัวฐานมันนะ
มันอยู่ไหนนะตอนนี้
อยู่ฐ ฐาน ได้เลยเยี่ยม
ฐานก็หลับไป
เดี๋ยวบินไปดูให้อย่าเพิ่งออกมา เฮ้ยเหลือหนึ่งตัวนี่ว่า เดี๋ยวบินหาให้ อยู่นี่อยู่เออยู่เออยู่ตัวอยู่เออยู่เอ อยู่บีบักอ่ะอยู่บีบักอ่ะ
อะไร
ไปบีบัก
มึงกดดูอีกคนดิ เออนั่นแหละ
มันมาบีมันมาบีเร็วไปมาบีเร็วเร็วมันวางอยู่วางอยู่เร็ว
Bomb has been planted.
ให้มันรู้ดิสัตว์มันอยู่บีมา มันตั้งระเบิดไว้เร็ว ไป ไป ไอ้เหี้ยไหนมีคนช่วยอยู่ไงไงชนะ อ้าวไอ้สัตว์ไหนบอกมีระเบิด เออชนะเว้ย
มันกวนตีนว่ะเหี้ย
ไง แคนเราเว้ย
เฮ้ยมัน
Bomb defused.
สองดอกสองดอกเรามาแล้วเว้ยพระเอกเรา
มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไอ้สัส
Mission success.
เพิ่งเห็น
เอ้ยเหี้ยเพิ่งเห็น
All right, let's move out.
มาเอาจริงเว้ยเฮีย
เดี๋ยวให้คนหนึ่งตายใช่ปะ
คลิปบอเว้ยคลิปแรก
เออมีคนเดินกับดักกูด้วยไอ้เหี้ย ก็หลับไป
ยาวไม่มี ตายแล้วดูให้ด้วยนะ
Fire in the hole!
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ฮะ เอ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ตายหมดยังตายหมดยัง
ไอ้ควายโดนระเบิด
Headshot.
ตายตายจาก
ดูแบบแฟนกันด้วย
มึงดูเสด้วยอยู่ที่สองไอ้เหี้ยพกอยู่ที่หนึ่งพกเป็นได้ไงเนี่ยไอ้สัส
ไหนพวกเกิดที่หนึ่ง วางบีวางบีวางบีด่วนแล้ว บีด่วนแล้ว โอ้ย
กำลังไปเฮีย
ครับ
ไอ้เฮียน่าจะโยนโยนพก ไหม
Bomb has been planted.
มันกำลังแอบหลังช่อง อยู่เออ เยี่ยม
Bomb defused.
เวลสามแล้วไงสัตว์เดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวกูยิงให้ตกไอ้สัตว์เชื่อกูยัง
Mission success.
รู้ด้วยกูกับมันอยู่
จักรวาลครัวยิงแม่ง ไม่ตกเลยสัตว์
All right, let's move out.
เราคนของเรา
เอามันปั๊มยิงพีคิว ไอ้แคนกูติดคำว่าคิวเนี่ยกูเล่นเกมสปอร์ตคอมพิวเตอร์เยอะ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยปุ๊บไอ้สัส
ทำเหี้ยเนี่ยไอ้สัส ไอ้นั่นอะไรวะชื่อเหี้ยอะไรวะ
Fire in the hole!
ห้องเหี้ยอะไรวะลืมละ
แล้วมึงไม่ได้บอกกูด้วยนะว่ามึงอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้โหมันแก๊งไอ้สัส บีบีบีบอกบี พิมพ์ได้บีอ่ะ
Bomb has been planted.
มีสี่ตัว
ตัดโดนระเบิด อ๋อเฮียในค้าง เฮ้ย
เอ้า ค้าง ไอ้ชิบหาย
หลุดเลยแหละ
ไอ้เหี้ยหลุดเลยอะ ทำไมมันหลุดบ่อยจังวะ มึงรับคนมาผิดคนปะเนี่ย
คอม ดัดยศมัน ดู
All right, let's move out.
ยศ มัน โหดด้วย
ไอ้ฝีมืออะกูรู้กูเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วโหดแต่ว่าไอ้คอมมันอะ ว่า
แล้วไงไอ้สัส ยังไงกูหาคนให้เร็วเปล่าไอ้เหี้ยพวกบอกคุยไม่รู้เรื่องเลยมึงหาสองคนอ่ะ มันคราวนี้น่าจะไปสั้น ไม่มีเลยยาวไม่มีไปสั้นดูสั้นไปดูสั้น
โอ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปหลอยหลังให้
ตอนนี้มันอยู่บีบัก แล้วมันก็อยู่
Bomb has been planted.
เหลือตัวไหนบ้างดูดิ
ตอนนี้มันเอกลุ่มเลยเอเป็นกลุ่ม
อยู่เออยู่เอ
เอเป็นกลุ่มไม่มีตัวไหนไปแท่นเลย อยู่ในห้องหมดยิงทะลุยิงทะลุ
สัตว์เอ้ยแม่ง
เมื่อกี้ถ้ามึงต่ำกว่านี้โดนหัวหมดเลยสามตัวรวดเชื่อ กู
Okay, let's go.
ถ้าเมื่อกี้มึง
ชื่อเราเสียเปรียบ กูปาตรงนี้ไม่เป็นกูปาระเบิดขวดฝั่งตรงไม่เป็น สลับฝั่งด้วย ตายแล้ว อยู่นั่นมึงนั่งเอาเขาดูวันอยู่มึงก็นั่งต่อเขาไม่ลงมาต้องมาหรอก ตั้ง
Fire in the hole!
พ่อ
โอ้ระเบิดซ้ายก่อนแล้วมึง มัวแต่อะไรตั้งช้าอันนี้ตั้งบอกให้ตั้งเอียงมึงก็เดินถอยหลังไปเลย
All right, let's move out.
ด่ามันไอ้สัส
ด่าอะไรกู
มึงแล้วมึงจะตายก่อนกูทั้งเหี้ยอะไร
เอา
ถ้ามึงรู้อ่ะ
เป็นโล่ให้เพื่อน
เย็ดเป็นโลเป็นโลดูเสียเป็นโลไอ้เพื่อน
เยี่ยแท่นแท่นแท่น
มาแท่น
มาแท่นมาแท่นมาเสริมแท่น อย่าเพิ่งยิงมั่วดิสัตว์
ไม่ได้ยิง
มันแน่ก็ไปบี
กูตกใจ
เดี๋ยวกูเฝ้าแท่นไปเฝ้าบีไปเฝ้าบี
ไอ้เหี้ยฟุกตายไอ้สัตว์ไปดี
ไปบีกันเลย
ตายเมื่อกี้ไอ้ฟุกตาย
Bomb has been planted.
ไปบีไป เนี่ยเอาสัตว์หลัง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 มึงอะหลังมึงหลัง
Protection.
ไอ้นาย
Red team win.
สัตว์แพ้ บอกหลังมึงจะชักกระตุกอีกทีอะ
ชักกระสุนพ่อมึงไงยังไม่ได้ชัก
สลับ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 
เดี๋ยวกูเขียนให้
สลับ
อะไรพี่ดูขอตายพี่ ตายเนี่ยไม่เอา ไปนอนไปนอนไปนอนอยู่ตรงแม่ อยู่ตรงแม่ก่อนไป ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาไง น้องกูหลังมึงรีบไปเนี่ยจะไปก็รีบไปแล้ว ไปด้วย ไปเรียนนี่ก่อน
เอา
เราได้เป็นสายวาง
อีกคนนึงอ่ะเอาอีกคนมา
ไปดิบ้านแม่กันเดี๋ยวมันไอ้โต๊ะไอ้เหี้ยนี่ก็ไปเล่นขับรถเล่นแล้ว
แล้วตามไอ้ที่นั่นไปตามที่นั่นไปผมเลิกเกย์อะไรอะ ตามให้ผมเลิกเกย์ไป เราเดี๋ยวคลิปยาว
เร็วเดี๋ยวไม่ตื่น มึงค่อยมาดิไปไม่ถึง10 นาทีหรอก
มาเติมนี้มาเติมนี้
เหี้ยอะไรกัน
มานี่มานี่ เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยพกออกกับเหี้ยเนี่ย งั้นจบคลิปไปนะ